โครงการริมท่าน่ามอง ภายใต้กิจกรรม การปรับปรุงทัศนียภาพแม่น้ำเพชรบุรี เพื่อฟื้นฟูและพัฒนาแม่น้ำเพชรบุรี เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่น้ำเพชรบุรี หรือแม่น้ำเพชร ถือเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรี รวมทั้งยังมีความเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาอย่างยาวนาน ในอดีตมีการตักน้ำจากแม่น้ำเพชรนำไปถวายเป็นน้ำเสวยของรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้า และนำไปประกอบในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน สภาพพื้นที่สองฝั่งริมแม่น้ำเพชรบุรี เป็นที่ตั้งของหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน วัดวาอาราม โรงเรียน และบ้านเรือนของประชาชน แต่เนื่องจากปัจจุบันบริเวณสองฝั่งริมแม่น้ำเพชรบุรี เต็มไปด้วยวัชพืช เศษวัชพืช เศษขยะ ก่อให้เกิดความไม่สะอาด ไม่สวยงาม จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดำเนินการปรับปรุงทัศนียภาพ เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาแหล่งน้ำ จังหวัดเพชรบุรีจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการฟื้นฟูและพัฒนาแม่น้ำเพชรบุรี เพื่อให้ภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน ได้ร่วมกันฟื้นฟูและพัฒนาแม่น้ำเพชรบุรี ให้มีความสะอาด สวยงาม และเพื่อให้การขับเคลื่อนกิจกรรมเกิดผลสัมฤทธิ์เป็นไปตามวัตถุประสงค์ จึงได้จัดทำโครงการริมท่าน่ามอง เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในจังหวัดเพชรบุรี โดยเฉพาะในระดับครัวเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำ ให้ร่วมกันดูแลพื้นที่บริเวณบ้านที่ติดกับแม่น้ำเพชรบุรี ให้มีความสะอาดสวยงาม โดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง แนวทางหลักที่ดำเนินการทุกครัวเรือนได้แก่ การไม่ปล่อยน้ำเสีย ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ ร่วมกันกำจัดวัชพืชตลอดสองฝั่งริมแม่น้ำ รวมถึงการจัดเก็บขยะเศษวัชพืช เพื่อให้มีความสะอาดสวยงาม สอง แนวทางเสริมสำหรับบางจุดที่สามารถดำเนินการเพิ่มเติมได้ เช่น เชิงสะพาน ทางขึ้นลงแม่น้ำ กำแพงบ้าน ระเบียงบ้าน โดยวิธีการเช่น การประดับตกแต่งกระถางต้นไม้ ดอกไม้ การทาสี เพ้นสี เป็นต้น จังหวัดเพชรบุรีจึงขอเชิญชวนทุกภาคส่วนและพี่น้องประชาชน ริมแม่น้ำเพชร ร่วมกันปรับปรุงทัศนียภาพสองฝั่งริมแม่น้ำเพชร โดยจังหวัดจะประสานหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อให้การสนับสนุนครัวเรือนริมน้ำที่มีความประสงค์เข้าร่วมโครงการ แต่ยังขาดเครื่องจักร เครื่องมือ และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับดำเนินการปรับปรุงทัศนียภาพ และกำหนดให้มีการมอบรางวัลให้กับครัวเรือนที่ดูแลรักษาพื้นที่ริมท่าให้มีสภาพสวยงาม เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และส่งเสริมการสร้างต้นแบบในการอนุรักษ์แม่น้ำเพชรบุรีต่อไป